เลยใช่ไหม
ก่อนใช่ไหม
อัสสลามเลยใช่ไหมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวอาริยาโอมาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอสุรากุเตะ
พวกเราเป็นนักศึกษากศน.ตำบลบางปออำเภอเมืองนราธิวาสวันนี้พวกเรามีแบรนด์ผลิตภัณฑ์ดีเด่นตำบลบางปอ ติงติงติง กระเป๋า กระเป๋าทำมาจากเชือกร่มสีแดงราคา ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีใครที่สนใจนะคะสามารถ ซี เอฟ ตามด้วยรหัส เอ ซี ศูนย์ สาม ย้ำราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีภายในวันนี้ ฐานของกระเป๋า สิบเอ็ด นะคะสูงเจ็ดนิ้ว สูงเจ็ดนิ้วย้ำข้างในเป็นผ้าซับ ซับ ซับอย่างเดียวอย่างดีนะคะ สะพายดู ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ย้ำนะคะเป็น กระเป๋าเชือกร่มสีแดงราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรี ใครสนใจ ซี เอฟ มาได้เลยนะคะตามด้วยรหัส เอ ซี ศูนย์ สาม ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ใบต่อไปเป็นกระเป๋าทำจากเชือกร่มสีน้ำตาลราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ข้างในก็จะเป็น ผ้าซับ นะคะแล้วก็มีซิปไว้ใส่เหรียญ ข้างในด้วยนะคะ สามารถใส่โทรศัพท์หรือกระเป๋าตังค์ได้นะคะจะมี ลูกเล่นเป็นดอกไม้ นะคะ มีลูกเล่นเป็นดอกไม้ใครสนใจสามารถ ซี เอฟ ตามด้วยรหัส รหัส เอ ซี ศูนย์ สี่ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้น ส่งฟรีนะคะ ฐานยาว สิบเอ็ด สูง หก นิ้วนะคะส่งฟรี เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทใครสนใจ ซี เอฟ มาได้เลยนะคะ ต่อไป จะเป็นหมอนอิงอเนกประสงค์ทำมาจากผ้าใหม่ ราคา สามร้อย ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครใครสนใจนะคะ สามารถ ซี เอฟ ตามด้วยรหัส ตามด้วยรหัส เอ สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เพียงสามเอ้ยเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ส่งฟรีภายในวันนี้ หมอนอิงอเนกประสงค์ ทำจากผ้าไหมราคา สามร้อย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีภายในวันนี้วันเดียวเท่านั้น และอีกใบเป็นสีแดง หมอนอิงอเนกประสงค์ทำจากผ้าไหมสีแดง ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครสนใจสามารถ ซี เอฟ ตามด้วยรหัส เอ ซี ศูนย์ สอง มาได้เลยนะคะ ราคาแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้น เหลือสองใบสุดท้ายนะคะ สีส้มกับสีแดง ใครสามารถ ใครสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ สีส้มรหัส เอ ซี ศูนย์ หนึ่ง สีแดง รหัส เอ ซี ศูนย์ สอง นะคะ ต่อไปจะเป็นตะกร้าใส่ผลไม้ ทำมาจาก ก้านก้านใบจาก ราคาเพียงแค่ แปดสิบเก้า บาท ใครสนใจสามารถ ซี เอฟ ตามด้วยรหัส เอ ซี หนึ่งศูนย์ ได้เลยนะคะ ใครสนใจสามารถ ซี เอฟ รหัส เอ ซี หนึ่งศูนย์ ได้เลยนะคะ เพียงราคา แปดสิบเก้า บาท ส่งฟรีเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้น และอีกใบเป็นตะกร้าถือได้นะคะ ราคา เก้าสิบเก้า บาท รหัสใครสนใจสามารถ ซี เอฟ ตามด้วยรหัส เอ ซี ศูนย์ เก้า ได้เลยนะคะ เพียง เก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้น ต่อไปจะเป็นชุดเดรส สีขาว ราราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท สอขอโทษนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นชุดเดรสนะคะ ใครสาใครสนใจสามารถ ซี เอฟ รหัส เอ ซี หนึ่งสาม มาได้เลยนะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท อก สามสิบแปดถึงสี่สิบ ใส่ได้นะคะ ยาว ห้าสิบสี่ นิ้วค่ะ ชุดที่สองเป็นชุดเดรสสีม่วง ชุดเดรสสีม่วง ใครสนใจนะคะ ซี เอฟ มาได้เลยค่ะ ซี เอฟ ตามด้วยรหัส เอ ซี เอ ซี หนึ่งศูนย์ นะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครสนใจ C ซี เอฟ ตามด้วยรหัส เอ ซี หนึ่งสี่ ได้เลยนะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น อก สามสิบแปด ถึง สี่สิบ ยาว ห้าสิบสี่ ส่งฟรีภายในวันนี้วันเดียวค่ะ ต่อไปจะเป็นชุดเดรสสีเขียว ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครที่สนใจนะคะ สามารถ ซี เอฟ ด้วยรหัส เอ ซี หนึ่งหนึ่ง ได้เลยนะคะ เพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ส่งฟรีภายในวันนี้ค่ะ สีเขียว ต่อไปเป็นชุดเดรสสีเขียวเทานะคะ ใครสนใจสามารถ ซี เอฟ รหัส เอ ซี หนึ่งสอง มาได้เลยนะคะ ใครสนใจสามารถ ซี เอฟ มาได้เลยนะคะ โดยด้วยรหัส เอ ซี หนึ่งสอง เพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีภายในวันนี้วันเดียวเท่านั้นค่ะ ต่อไปจะเป็นไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มขวดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่เค็มขวดละ หนึ่งร้อย บาท ใครสนใจ ซี เอฟ มาได้เลยนะคะ ตามด้วยรหัส เอ ซี ศูนย์ห้า ใครสนใจ C ซี เอฟ ตามด้วยรหัส เอ ซี ศูนย์ห้า นะคะ หน้าตาของไข่เค็มค่ะ ใครสนใจนะคะ ซี เอฟ มาได้เลยค่ะ ราคาเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น มีเฉพาะวันนี้วันเดียว รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือสตอดองนะคะ ขวดละ สามสิบห้า บาท ขวดละ สามสิบห้า บาท สามขวด หนึ่งร้อย สามขวด หนึ่งร้อย สามขวด หนึ่งร้อย ใครสนใจ ซี เอฟ ตามด้วยรหัส เอ ซี ศูนย์เจ็ด มาได้เลยนะคะ ใครสนใจตามด้วย ซี เอฟ A C เอ ซี ศูนย์เจ็ด ได้เลยนะคะ สามขวด หนึ่งร้อย ขวดหนึ่งละ สามสิบห้า บาทค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปน้ำจิ้มรสเด็ด ขวดละสามสิบห้าบาทน้ำจิ้มรสเด็ดสามขวดละสามสิบห้าบาทสามขวดหนึ่งร้อย สามขวดหนึ่งร้อยค่ะ ใครสนใจสามารถ ซี เอฟ ตามด้วยรหัส เอ ซี ศูนย์ แปด ได้เลยนะคะสามขวดหนึ่งร้อยใครใครสนใจสามารถ ซี เอฟ รหัส ใครสนใจ inbox แคปหน้า แคปหน้าจอ inbox มาได้เลยนะคะ เอากระเป๋ามา ตอบนะคะกระเป๋า ทำมาจากเชือกร่มสีแดงราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้าส่งฟรีภายในวันนี้วันเดียวนะคะ ใครสนใจสามารถ ซี เอฟ ตามด้วยรหัส เอ ซี ศูนย์ สาม มาได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าทำจากเชือกร่มสีน้ำตาลราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท รหัส เอ ซี ศูนย์ สี่ ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีเฉพาะวันนี้วันเดียวนะคะ ใครสนใจสามารถแคปหน้าจอ inbox มาได้เลยนะคะ กระเป๋าอิงอเนกประสงค์ทำจากผ้าไหม หมอนอิง หมอนอิงอเนกหมอนหมอนอิงอเนกประสงค์ทำมาจากผ้าไหมราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ใครสนใจสามารถ ซี เอฟ ด้วยรหัส เอ สี่ ศูนย์ สอง หรือแคปจอ inbox มาได้เลยนะคะ ต่อไปหมอนอิงอเนกประสงค์สีส้มทำมาจากผ้าไหมราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท ใครสนใจ ซี เอฟ ด้วยรหัส เอ สี่ ศูนย์ หนึ่ง มาได้เลยนะคะหรือแคปจอ inbox มาเลยค่ะ แคปหน้าจอ inbox มาได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นถาดราคาแปดสิบเก้าบาท ใครสนใจตามด้วย ซี เอฟ ตามด้วยรหัส เอ ซี หนึ่งศูนย์ มาได้เลยนะคะ หรือแคปหน้าจอ inbox มาเลยค่ะ เพียงแค่ แปดสิบเก้า บาทส่งฟรีภายในวันนี้วันเดียวค่ะ ส่งฟรีนะคะ ต่อไปตะกร้าถาดใส่ผลไม้มีที่ถือนะคะ ราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาท รหัส ใครสนใจสามารถตามด้วยรหัส เอ ซี ศูนย์ เก้า มาได้เลยนะ